แม่ครัวจะใส่ผักลงไปเริ่มใส่ลงไปแล้ว ในขณะน้ำก็กำลังเดือดได้ที่นะครับเนาะเราก็ใส่ผักลงไป เพื่อเพิ่มความหอมนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับผมครับสวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ ในช่วงเวลาประมาณ 11 โมงนะครับผม ซึ่งก็ใกล้ที่จะเที่ยงแล้วนะครับ ที่เราเจอกันในวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนปี 2565 เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับผมว่าข้างนอกมีอะไรเนาะตอนนี้เนาะ ต้องสลับกล้องก่อนนะครับ เนี่ยครับ จะมีปลา2ตัวนะครับผมเป็นปลาทู2ตัวเนาะ เป็นปลาทูตัวใหญ่2ตัวนะครับผมที่นอนอยู่ในหม้อตอนนี้นะครับเนาะ พร้อมกับน้ำที่กำลังเดือดนะครับผม แม่ครัวเขาได้มา ตั้งหม้อไว้นะครับผม ก็เลยต้องรีบมาเก็บภาพก่อนที่เขาจะยกลงนะซึ่งเมนูวันนี้นะครับผม ได้ยินข่าวว่าเขาจะทำเป็นเมนูขนมจีนนะครับเนาะ ครับผม กำลังร้อนทีเดียวครับผมครับ หลังจากที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับเนาะก็จะเห็นหม้อที่ตั้ง ค้างอยู่บนไฟนะครับผมครับบนเตาแก๊สเนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ยกลงมาเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเห็นว่าแม่บ้านนี่แม่ครัวนี่จะ
แกะปลาทู
แกะปลาทูนะครับผมเพื่อที่จะใส่ในครกตำนะครับผมครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไป ที่แม่ครัวเขาจะ มาแกะปลาทูเพื่อที่จะตำ ในครกนะครับผมครับนี่ก็เริ่มใส่แล้วครับผม วันนี้เจอกันก็เป็นวันหยุดนะครับผมเป็นวันหยุด1วันเนาะ ตามที่เราได้แจ้งไป เป็นเดือน พฤศจิกานะครับผมวันที่3ปี65นะครับผม ก็ใกล้ที่จะสิ้นปีแล้วนะครับเนาะ ครับผมแม่ครัวก็เริ่มที่จะ แกะปลาทูแล้วนะครับผมเนาะ เราจะแกะปลาทูใส่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราขอเก็บภาพตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นมะม่วง นะครับผม สำคัญเราก็ต้อง ดูนะครับเนาะ เมนูนี้ ส่วนมากก็จะมีก้าง เล็กๆที่อาจจะเอาออกไม่หมดนะครับผม เราต้องคอยระวังปลาทูนี่ เข้มบอกขึ้นมาเสียมึง
บ่ฮ้อน
อ๋อกันเพื่อไปจับมันแล้วก็ ครับผมเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ ทำกินได้ ในครัวเรือนนะครับผม ทุกท่านสามารถทำกินได้นะครับ ผมว่าทุกท่านทำได้อยู่แล้วผมว่า ซึ่งแม่ครัวของเรานี่ก็ ถือว่าทำนะครับผมทำอยู่เรื่อยๆนะ แต่ช่วงปีนี้นะสังเกตดูน่าจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะสำหรับเมนูขนมจีนน้ำยา โดยเราได้นำปลาทูนะครับมาทำเป็น น้ำยาขนมจีนนะครับเนาะ เนี่ยครับผม หลังจากที่แม่ครัวเขาแกะเนื้อออกมานะครับผมก็จะเหลือนี่ก็จะเป็นส่วนที่เหลือนะครับผม เขาก็จะตำ ก็ทำกินแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ส่วนเครื่องผักต่างๆเขาก็ได้ซื้อมาแล้วก็จะเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะ จัดแจง องค์ประกอบหรือว่า วัตถุดิบให้เตรียมพร้อมนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรา ตำก่อนนะครับเนาะ ครับผมเราก็จะตำปลาทูนะครับผมให้ละเอียดเนาะ ครับผมขั้นตอนนี้ ครับผม ครับผมซึ่งก็ไม่ได้ยากเนาะปลาทูตำแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้ว อันนี้ก็เป็นการใส่กระชายป่ะ
อืม
ครับผมครับกระชายแล้วก็มีพริก เราก็จะตำลงไปพร้อมกันนะครับผม ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ค่อยยากนะครับผมไม่ได้ยากนะ ขนมจีนเนี่ยผมว่า ทำกิน ยิ่งครอบครัวไหนที่มีหลายๆท่านหลายๆคนนี้ อาศัยอยู่ก็ทำกินกันได้นะครับผมขนมจีน ครับผม ครับตำปลาทูใส่กระชายแล้วก็ใส่พริกพร้อมกันนะครับผมใส่กระชายใส่พริก พร้อมกันแล้วก็ตำให้ละเอียด ก่อนที่เราจะนำลงหม้อแล้วก็ไปตั้ง บนไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตำไปก็อาจจะมองเห็นเป็นส่วนก้างก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นก้างชิ้นเล็กเนาะเป็นก้างเล็กของเนื้อปลาที่เราอาจจะแกะออกมาแล้วมันติดเข้าไปในเนื้อของตัวปลานะครับผม ครับผมครับ ซึ่งเมนูขนมจีนเนี่ยก็เป็นเมนูแบบ ไม่ค่อยหนักท้องนะครับเนาะผมว่า สามารถกินไปแล้วก็หิวกินไปแล้วก็หิว เป็นเมนูเหมือนข้าวสวยเลยผมว่า ข้าวสวยก็เหมือนกันนะครับผม ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่กินได้อีกไม่นานมันก็หิวครับผมกินได้แค่ เพียงไม่นานก็เริ่มมีอาการหิวอีกเหมือนเดิม ครับผมขนมจีนก็เป็นเหมือนกัน ครับผมคือเราทำกินได้แต่ถ้าให้กินแบบ เป็นทางการ เหมือนกับข้าวก็คงจะไม่ได้เพราะว่า ไม่รู้สิผมว่ามันเป็นเมนูแบบเบาๆว่า ครับแต่ถ้ากินมากก็อิ่มนะอิ่มในช่วงเวลาขนาดนั้น แต่ไม่นานมันก็เหี่ยวอยู่ดีอ่ะก็คือพูดง่ายคือไม่อยู่ท้องอ่ะพูดง่าย ครับผม ครับผมแม่บ้านก็เริ่มตำแล้วครับตอนนี้ เราก็ตำให้มัน ละเอียดสักหน่อยเนาะครับผมครับมาให้มันเป็น ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ให้มันเป็นเนื้อละเอียดไปเลย ครับผม มีแต่ความจริงมันมีหลายสูตรนะครับขนมจีนเนาะก็ทำอะไรเอาอะไรมาทำบ้างหน่อย
น้ำยากะทิก็มี
ถ้าคนชอบแบบเป็นแนวออกกะทิอย่างนี้ก็ทำกินได้นะครับผมกะทิเนาะ ครับผมก็จะต้องมีเตรียมกะทิมีอะไรนี่แหละมะพร้าวอะไรมาทำนี่แหละ แต่เราก็ทำแบบน้ำยาปลา น้ำยาป่า
ปลาทูอีสานบ้านเฮา
ปลาทู ทำได้หลายสูตรอย่างว่าเนาะครับ ครับผม เราจะเริ่มทำการ ในขั้นตอนต่อไปนะครับซึ่งก็จะเป็นการใส่เนื้อปลาที่เราแกะเมื่อสักครู่นี้นะครับผม เราจะนำเนื้อปลาลงมาใส่ในหม้อนะครับผมที่ค้างตั้งไฟอยู่นะครับ ใส่เลยโอเค ครับผม เป็นเนื้อปลาที่เราตำเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ที่ตำใส่กับกระชายแล้วก็มีพริกนะครับผมที่เราใส่ ตำลงไปในครกเมื่อกี้เนาะแล้วก็นำมา ค้างไฟเพื่อที่จะ ใช้ความร้อนนะครับผม นะครับแม่ครัวก็เริ่มที่จะคน สักหน่อย เพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับผม อันนี้ก็เริ่มใส่ผงชูรสบ่ ครับผมเติมสักหน่อยนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆ ครับผม ผงนี้เขาบอกว่า ใส่มากก็แซ่บมากใส่น้อยก็แซ่บน้อยเห็นเขาพูดนะ อันนี้เป็น สโลแกนที่เขาใช้กันครับผมใส่มากก็แซ่บมากใส่น้อยก็แซ่บน้อย แล้วแต่ความแซ่บของแต่ละคนนะครับว่าจะชอบ แบบไหนนะครับผม เราก็จะตั้งค้างไฟ
เติมน้ำอีกนิดนึง
ไว้อย่างนี้นะครับผมครับ ครับผมแม่บ้านก็แม่ครัวก็เติมน้ำลงไปอีกแล้วนะครับผม
ไม่ข้น
เป็นแต่ความจริงมันก็เป็นวิธีการที่แบบว่าทำแบบง่ายๆเนาะไม่ได้ยุ่งยากเนาะ แต่ถ้าเป็นในกะทิก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่ต่างกันนะครับผมไม่ต่างกันเพียงแค่เพิ่ม ในส่วนของกะทิเข้ามาแค่นั้นเอง ครับครับผมเดี๋ยวฝากไม้เข้าก่อนนะครับเนาะให้แม่ครัวเขาได้จัดแจงวัตถุดิบต่างๆ
ในตู้เย็น
ไอ้นะหอมผักชี
ในตู้เย็นหอมผักชี
หอมผักชีนะครับผมหาดูก่อนนะครับเนาะ หอมผักชีเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ เยอะเกิน
ตัวกันหนูปรุงนะมันก็ตัวไม่เห็นสักอย่าง
หอมผักชีให้ไปเข้าก่อนนะครับเนาะให้แม่ครัวเขาทำก่อนนะครับ นี่ถุงเดียวมา เนี่ยครับเป็นถุงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วที่ไหนแล้วเพิ่งใส่ตั้งกล้องไว้บ่
ฮะ
ไอ้บ่ได้ไม่ใช่แล้วตั้งกล้องไว้ก็เลย
เออเนี่ยก็ใส่ผักชีกับนี่ซื้อกับหอม
ก็แล้วแล้วมาบ้านนี่ เอาเขาใส่ไม่แล้วเช้า ครับผม แม่ครัวก็จะใส่พวกผักลงไปนะครับผมเมื่อกี้ก็จะเป็นผักหอม ผักชีผักชีหอมนะครับผมครับก็จะใส่ลงไป ครับผมแม่ครัวเริ่มที่จะ ชิมแล้วนะครับเนาะ เริ่มจะชิมแล้วว่า รสชาตินี้ได้หรือยัง
ผ่าน
ถ้าไม่ได้ก็ ต้องเติมอะไรนิดอะไรหน่อยแต่ขออย่างเดียวครับอย่าให้เค็มเป็นอันขาดนะครับเนาะ เมนูขนมจีนนี้ถ้าเค็มนี้ก็ไม่รู้จะใส่อะไรนะครับเมนูขนมจีนนี่วิธีการแก้ความเค็มก็คงจะมีแต่มะนาว
น้ำเติมน้ำเข้าไป
ครับผมครับ แต่ในความเป็นจริงถ้าเป็นพูดถึงว่าถ้าเราจะยั้งไว้มันก็จะเป็นการดีนะครับผมรสชาติก็จะไม่ต้องเค็มมากนะครับผม
แซ่บ
ถ้าใครที่เป็นค่อนข้างจะออกเป็นมือหนักอย่างนี้ ก็ยั้งมือไว้หน่อยก็ดีนะครับผมครับ ผมว่าผิดพลาด แบบใส่แบบมือหนักอย่างนี้มันก็แก้ยาก
เอาหอมผักชีมาด้วย
ไป ทุนหรือเปล่า
เออ เอาผักชีลาวออกอีก
ชีล่างล่างชีล่างบ่
ล่างก่อน
เขาบอกพักกันบ่
เออแต่ผักชีลาวออก
ครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของผักนะครับผมที่เราจะนำไปล้าง
เอาเป็นผักชี
เป็นผักฮะ
ผักชีลาว
โอ้ อันนี้ครับผักชีนี่ก็ใส่หม้อนะครับผมครับเป็นส่วนที่เราต้องแยกใส่หม้อ
มันหอม
ครับผมนอกจากเราจะใส่ในหม้อแล้วเราก็จะเอามาทำกินกัน เดี๋ยวเราจะเก็บขั้นตอนนี้ไว้ก่อนนะครับเนาะ ขั้นตอนที่แม่ครัวจะใส่ผักลงไป ครับผมแม่ครัวจะใส่ผักลงไปเริ่มใส่ลงไปแล้ว ในขณะน้ำก็กำลังเดือดได้ที่นะครับเนาะเราก็ใส่ผักลงไป เพื่อเพิ่มความหอมนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับผมที่แม่ครัว ได้หามา จากรถ กระป๋องหรือว่ารถอีปอกน้อยนะครับผมรถกระป๋องน้อย รถกระป๋องล็อก ที่เป็นรถตลาดเช้านะครับผม ขับมาถึงปากซอย หรือว่าขับเข้ามาในซอยเลยนะครับเนาะ
แค่นี้ก็แล้วแล้ว
เนี่ยครับผม
แล้วตอนแรก
ผู้สู่ขั้นตอนก็ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเนาะ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วก็เป็นวิธีการก็เป็นเมนูที่แบบง่ายๆนะครับผมครับไม่ถือว่าซับซ้อนไม่ได้ถือว่ายุ่งยากอะไรนะครับผมครับเนี่ยครับ
เอาแล้ว
เนี่ยครับผมนี่ก็เป็นหน้าตาของ
น้ำยาขนมจีน
น้ำยาปลา น้ำยาขนมจีนที่เรา
น้ำยาปลาทู
ได้นำปลาทู มาทำในเมนูนี้นะครับผม แล้วก็อาจจะค้างไว้สักหน่อยแล้วก็เป็นอันยกลงจาก ไฟนะครับผมครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมแม่ครัวเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมครับ
เรียบร้อย
ปิดไฟแล้วเรียบร้อยครับผมแค่นี้เองครับผมเสร็จสิ้นเนาะภารกิจหรือว่าเมนูนี้ก็ทำแค่นี้เองนะครับผมไม่ได้ทำอะไรแบบยุ่งยาก ก็คงจะ ปิดท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะครับผมครับ